ก็ทำอยู่นะฮะทุกวันนี้ก็พยายามที่จะเข้าไปสอบถามหรือพยายามที่จะไปสอดส่องดูว่าเราจะช่วยแก้ไขปัญหาที่เขาได้รับผลกระทบ หรือความเดือดร้อนเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างเราคิดอยู่นะครับคิดอยู่ตลอด คิดมานานแล้ว ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่คิดจนหัวจะแตกแล้วเอาเรื่องน้ำอย่างเดียวนี่ก็แย่แล้ว แก้ไม่ได้เป็นหนามยอกอกจริงๆสงสารคนที่ที่อยู่แล้วได้รับความทุกข์จริงๆเดือดร้อนกันไปทั่วเนี่ยเห็นน้ำเน่าอย่างเงี้ยมันระบายไปทั่วเลยไปถึงแม่น้ำท่าจีนออกทะเลน่ะเชื้อโรคทางนั้นนะครับมลภาวะเป็นพิษด้วย จริงๆแล้วการเก็บผักตบชวาไม่ยากหรอกต่อไปเนี่ย สร้างตั้งโรงงานปุ๋ยเนี่ย รับซื้อผักตบชวาจากชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลองก็เตียน อ่ะเอาผักตบชวาเอาหญ้าเนี่ยเอาไปทำปุ๋ยแล้วก็เอาไปคืนสู่ประชาชนไป เดี๋ยวคลองเตียนหมดเพราะว่ารับซื้อผักตบชวา ฮะทุกคนก็ไปเก็บกันมาขายเองเดี๋ยวก็แย่งกันเก็บผักตบ นะครับไม่ยากหรอกแก้ไม่ยากหรอก ไม่ใช่อยู่ๆก็เอายาไปฉีดอย่างนี้มันง่าย นะ คิดให้เป็นนะครับคิดให้เป็น